สวัสดีครับเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเรียนในวิชาสังคมศึกษานะครับในหัวข้อเรื่องการเคารพจิตใจของผู้อื่นนะครับทีนี้เนี่ยผู้อฟอก,ก็จะให้เด็กนักเรียนนะครับว่าให้เรียนรู้ความหมายของจิตใจนะครับว่าหมายถึงอะไรนะครับ แล้วก็เสรีภาพนะครับไปถึงอะไรนะครับก็จะได้รู้ว่าการพัลลุกจิทใจของผู้อื่นนะมีความหมายอย่างไรนะครับแล้วก็แตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในการดำานงชีวิตของตัวเองได้อย่างไรให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับทีนี้นะก่อนก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอนะครับครูเราก็จะ ที่นักเรียนที่จะต้องรู้นะครับว่านักเรียนต้องเข้าใจอะไรบ้างนะครับตัวชีวัตนี้ก็คือเข้าใจฏิบัติตนตามหน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดีนะครับมีค่านินยมที่ดีงามนะครับได้คำลงรักษาประเพณีและวัฒนธรรมไทยดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมไทยและสังคมโลกอย่างสันติสุขนะครับทีนี้เนี่ยก็ให้เด็กนักเรียนนะครับ ให,ให้เข้าใจว่าบทบาทในการเคารพควมสิทธิของผู้อื่นนั้นเราต้องใช้ในเวลาไหนสมควรจะต้องใช้ตอนไหนนะครับทีนี้เนี่ยครูออกก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กนักเรียนทําด้วยนะครับแบบฝึกหัดเนี่ยก็จะมาให้เด็กนักเรียนทำสองข้อด้วยกันนะครับก่อนที่เราจะทําแบบฝึกหัดเตรียมสมดุดวิชาสังคมศึกษา ขึ้นมาด้วยนะคะทีนี้เนี่ยเราก็จะให้ดนักเรียนอธิบายความหมายของสิทธิป้ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ข้ขที่สอนให้นักเรียนอธิบายความหมายของสีภาพนะคะให้นักเรียนทำยงในสมุดเิชา์สังคมศึกษานะคะผู้ออกก็จะมีคะแนนให้ด้วยแล้วก็จะชื่อเวลาเข้าเรียนนะคะที่นี้เนี่ย ก่อนที่จะไปรับชมที่ o o, เอาเกอ็จะมาฝากความห่วงใยให้กับนักเรียนด้วยนะคะช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์โควิดก็ให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะไปไหนก็ให้สวมเมสหน้ากากอยู่ตลอดเวลานะครับให้ล้างมือบ่อยๆอยู่ห่างกันประมาณ1-2เมตรแล้วก็จะไปที่ชุมชนแออัดนะครับนักเรียน ให้ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะนักเรียนผูออฟเป็นหน่วงนะแล้วก็ผู้ออฟก,ก็ไม่มีอะไรน่ากลวก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปวิดีโอ,อกันเลย<ป>คำว่าสิทธิเสรีภาพแยกมาจากคำสองคำคือคำว่าสิทธิและคำว่าเสรีภาพสิทธิหมายถึงอำนาจอันชอบธรรม ซึ่งบุคคลทุกคนพึงมีหรือพึงได้โดยไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นเช่นสิทธิในชีวิตและร่างกายสิทธิในการได้รับการศึกษาสิทธิที่จะมีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆหรือสิทธิในการได้รับการปกป้องคุ้มครองร่างกายเป็นต้นเสรีภาพคืออิสระในการทำสิ่งใดๆก็ได้โดยที่สิ่งที่ทำนั้น ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและไม่ขัดต่อหลักกฎหมายบ้านเมืองเช่นเสรีภาพในการนับถือศาสนาเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเสรีภาพในการประกอบอาชีพเสรีภาพในการพูดเสรีภาพในการเขียนหรือเสรีภาพในการเลือกทำกิจกรรมต่างๆเป็นต้น ทบทวนสิทธิเสรีภาพไปแล้วและก็ได้เวลาของเรื่องการแสดงออกในการเคารพสิทธิของผู้อื่นแล้วแหละครับน้องๆต้องจำให้ขึ้นใจนะครับว่าถ้าเรารู้จักเคารพและไม่ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นจะทําให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมและชุมชนด้วยความสงบและมีความสุขเราไปดูกันนะครับว่าเราจะแสดงถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่นได้ยังไงบ้าง วันนี้เป็นเวลาพักเที่ยงพลอยรับประทานอาหารกลางวันอยู่ในโรงอาหารและครูไพลินมาขอนั่งข้างๆแล้วทั้งคู่จึงได้พูดคุยกันพลอยกินเสร็จเรื่ังจ๊ะครูขอนั่งด้วยคนได้ไหมเสร็จแล้วค่ะคุณครูคุณครูคะเมื่อกี้นี้ตอนที่หนูต่อแถวซื้ออาหาร มีรุ่นพี่ผู้ชายตัวใหญ่ๆแซงแถวแล้วก็ชนหนูด้วยค่ะอาหารในจานเกือบหกเลยค่ะแต่งดีที่ไม่หกนะคะแล้วพี่คนนั้นเขาก็ไม่ขอโทษหนูด้วยค่ะร่วมด้วยช่วยคิดน้องๆครับจากเรื่องราวที่พลอยเล่าให้ครูกันดาฟัง น้องๆคิดว่ารุ่นพี่ของพลอยคนนั้นทำถูกต้องหรือเปล่าและเพราะเหตุใดด้วยการแสดงเหตุผลนะครับแซงแถวมาชนผู้อื่นแล้วไม่ขอโทษแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะไม่เคารพสิทธิ์ของผู้อื่นเลยพลอยยังจำเรื่องสิทธิทส่วนบุคคลที่เราได้เรียนในห้องเรียนได้ใช่ไหมจ๊ะค่ะหนูจำได้ค่ะคุณครูบอกด้วยว่าเรามีสิทธิ์ของเรา และใช้สิทธิ์ของเราได้แต่ต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะใช่แล้วจ้านอกจากเราจะใช้สิทธิ์ของเราแล้วเราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นด้วยเราจะแสดงความเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นได้อย่างไรบ้างหรือคะคุณครูนักเรียนคะเราสามารถแสดงออก ถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่นได้ด้วยวิธีง่ายๆค่ะเช่นที่พลอยเล่าให้ครูฟังเมื่อสักครู่นี้ไงเราไม่ควรแซงแถวในขณะที่คนอื่นกำลังเข้าแถวหรือถ้าเราเป็นคนทําผิดเช่นถ้าเราเป็นคนชนคนอื่นก็ควรกล่าวคำขอโทษเราไม่ควรพูดจากับผู้อื่นด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพไม่ควรนําของผู้อื่นมาใช้โดยไม่ขออนุญาตหรือไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ ล็บเบิ่มคิดว่ามีวิธีไหนอีกไหมที่เราไม่ควรทำเพราะจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนช่วยบอกครูหน่อยได้ไหมจ๊ะผมเจอเมื่อเช้านี้เองครับเพื่อนมาหยิบดินสอสีของผมไปใช้แล้วไม่บอกก่อนผมหาอยู่ตั้งนานก็ไม่เจอผมเลยส่งงานคุณครูไปโดยไม่ได้ระบายสีขอคุณครูตรวจก็บอกให้ผมกลับไปทำใหม่ตอนหลังเพื่อนก็เอามาคืนยกตัวอย่างได้เก่งมากค่ะ ตอนนั้นเบิ้มรู้สึกเดือดร้อนไหมคะโกรธมากเลยครับตอนแรกคิดว่าถูกขโมยผมเกือบจะร้องไห้อยู่แล้วแต่เพื่อนนำมาคืนเสียก่อนตอนนำมาคืนเพื่อนเขาขอโทษไหมคะขอโทษครับพอเพื่อนนำมาคืนแล้วขอโทษเบิ้มรู้สึกอย่างไรบ้างดีใจครับที่ดินสอสีไม่หาย ตอนแรกก็โกรธเพื่อนเหมือนกันครับแต่พอเพื่อนมาขอโทษผมก็ไม่โกรธแล้วเบิ้มเป็นเด็กดีนะคะเบิ้มพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าเราควรเคารพสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นอย่างไรเราต้องมีมารยาทในการอยู่ในสังคมนะคะสิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนฝึกจนเป็นนิสัยก็คือไม่ควรแซงแถวคนอื่นไม่ควรส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นเช่นเมื่ออยู่ในห้องประชุมหรือห้องเรียน รู้จักกล่าวคำขอโทษเมื่อทำให้ผู้อื่นเกิดความไม่สบายใจหรือกล่าวคำขอบคุณเมื่อผู้อื่นทำอะไรให้เราด้วยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นการให้เกียรติผู้อื่นด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนักเรียนอย่าลืมนำสิ่งที่ครูสอนไปปฏิบัติตามด้วยนะคะอย่างที่คุณครูได้บอกนะครับน้องๆว่าเราสามารถแสดงออกถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยวิธีการง่ายๆเช่น ไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นพูดจากับผู้อื่นโดยถ้อยคำที่สุภาพไห้เราะไม่หยิบของของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตมีมารยาทในการอยู่ในสังคมเช่นไม่แซงแถวหรือส่งเสียงดังรบกวนรวมทั้งการกล่าวคําขอโทษเมื่อทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจและการกล่าวคําขอบคุณเมื่อผู้อื่นทำสิ่งต่างๆให้เราน้องๆเห็นด้วยหรือไม่ครับว่า แต่และว,วิธีการนั้นสามารถทําได้ไม่ยากอย่างที่ครูการดาบอกจริงๆน้องๆต้องนําไปปฏิบัติกันนะครับร่วมด้วยช่วยคิดเข้าใจการเคารพสิทธิผู้อื่นกันไปแล้วอยากให้น้องๆลองออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยนะว่าน้องๆเคารพสิทธิของผู้อื่นอย่างไรบ้าง ช่วงชายเดียวตอนรู้ถูกรู้ผิดเรามาดูเฉลยกันหน่อยนะครับเราต้องเคารพสิทธิของผู้อื่นเป็นคำตอบที่ถูกเพราะถ้าทุกๆคนในสังคมรู้จักที่จะเคารพสิทธิของผู้อื่นสังคมจะมีความน่าอยู่และมีแต่ความสุขเราสามารถใช้คำพูดอย่างไรกับเพื่อนก็ได้เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับเพราะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเพื่อนเราเราก็ควรพูดให้เกียรติเพื่อนโดยการพูดแต่คำสุภาพไพเราะไม่พูดคำหยาบเราไม่ควรพูดคุยในห้องเรียนหรือห้องประชุมเป็นคำตอบที่ถูกเพราะทั้งห้องประชุมและห้องเรียนเป็นสถานที่ที่เราควรให้เกียรติเราควรตั้งใจฟังผู้พูดเมื่ออยู่ในสถานที่เหล่านี้เราควรกล่าวคำขอโทษเมื่อนำของผู้อื่นมาใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นคำตอบที่ถูกครับเพราะการนำของผู้อื่นมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นเรื่องที่ผิดและไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นครับดังนั้นก่อนนำของผู้อื่นมาใช้เราควรขออนุญาตเสียก่อนนะครับเราสามารถแซงแถวเพื่อนสนิทได้ถ้าเพื่อนอนุญาตเป็นคำตอบที่ผิดครับถึงแม้เราจะรู้จักเพื่อนด้านหน้าที่อยู่ในแถวเราก็ไม่ควรแซงแถว เพราะถือเป็นการไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นเราควรไปยืนต่อคิวสุดท้ายให้ถูกต้องครับสิ่งสำคัญที่บทเรียนนี้ต้องการบอกเราก็คือเราสามารถใช้สิทธิของเราได้แต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตและไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นหรือทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนนะครับเพื่อความสงบสุขในการอยู่ร่วมกันครับเด็กดีทุกคนปฏิบัติตามได้อยู่แล้วแหละครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ